ซีรีส์คำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากหัวข้อ topic วันนี้ ฝากเงิน 80,000 บาทกับแคมเปญเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ 7 เดือนให้อัตราดอกเบี้ยสูงถึง 1.31% อัตราดอกเบี้ยเทียบเท่าเงินฝากประจำนะ บุคคลธรรมดารับดอกเบี้ยเต็มไม่เสียภาษี เดี๋ยวเราไป ดูรายละเอียดกันนะครับ เป็นแคมเปญเด็ดจากธนาคารออมสินฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ บัญชีเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ 7 เดือนให้อัตราดอกเบี้ยเทียบเท่าเงินฝากประจำ 1.31% ต่อปี เงื่อนไขการฝากเปิดบัญชีขั้นต่ำ 10,000 บาท ฝากเพิ่มครั้งละเท่าใดก็ได้นะครับ ไม่ต่ำกว่า 1,000 บาท บุคคลธรรมดาที่มีอายุตั้งแต่ 7 ปีขึ้นไป นิติบุคคลทุกประเภท บุคคลธรรมดาและนิติบุคคลทุกประเภทไม่จำกัดวงเงิน รับฝากสูงสุด การคิดอัตราดอกเบี้ย อัตราดอกเบี้ยร้อยละ 1.12 ต่อปี เทียบเท่าเงินฝากประจำ 1.31 ต่อปี ระยะเวลาการฝากตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 30 กันยายน 2568 เงื่อนไขการถอน ถอนครั้งละเท่าใดก็ได้ ถอนหรือปิดบัญชีก่อนฝากครบ 7 เดือน นับตั้งแต่วันที่ฝาก จำนวนเงินที่ถอนจะได้รับอัตราดอกเบี้ย เงินฝากประเภทเผื่อเรียกณวันที่ถอนในอัตราต่ำสุด ภาษีหักณที่จ่าย บุคคลธรรมดาไม่เสียภาษี นิติบุคคลหักภาษีณที่จ่ายตามประกาศของกรมสรรพากร การลงรับอัตราดอกเบี้ย เมื่อฝากครบ 7 เดือนนับตั้งแต่วันที่ฝาก จะโอนดอกเบี้ยและยอดเงินฝากเข้าบัญชีเผื่อเรียกที่เป็นบัญชีคู่โอน ที่ผู้ฝากได้แจ้งความประสงค์ฝากเอาไว้ณ วันที่ เปิดบัญชีนะครับ เพราะนั้นเงินเผื่อเรียกพิเศษนะครับ สามารถที่จะเอาตัวบัญชีเก่านะเป็น 7 เดือน หรือ 5 เดือนนะครับ ถ้าคุณจะฝากแคมเปญนั้นก็มาเปิดบัญชีธนาคารออมสินได้นะครับ โดยใช้บัญชีเก่านะครับแต่เปิดในแคมเปญ เดิมนะอัตราดอกเบี้ยก็ปรับไปตามช่วงเวลานะครับ คำนวณดอกเบี้ยเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ 7 เดือน 7 เดือน เงินต้น 80,000 ดอกเบี้ย 1.12% เทียบเท่าเงินฝากประจำ 1.31% ต่อปี จำนวนวัน 212 วัน ดอกเบี้ยให้รับ 520 บาท 42 สตางค์ รับอัตราดอกเบี้ยไปเลย ดอกเบี้ยนะครับ ยังไม่เกิน ดอกเบี้ยบุคคลธรรมดา รับอัตราดอกเบี้ยโดยไม่เสีย ไม่ถูกหักภาษีณที่จ่ายนะครับ รับไปเต็มๆ สรุปเงินต้น 80,000 บวกดอกเบี้ย 520 บาท 42 สตางค์ เป็น 80,520 บาท 42 สตางค์ รับไปเลยนะครับ
ก่อนจากกันนะครับ ใครมีคำถามอะไรสามารถสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ อยากให้ คำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากนะเงินฝากเท่าไหร่นะครับของแคมเปญเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ 7 เดือนของธนาคารออมสิน ก็สามารถที่จะแจ้งความประสงค์ได้ใต้คลิปวิดีโอทุกคลิปวิดีโอเลยคอมเมนต์มาได้เลย เดี๋ยวเรามาตอบคำถามกันนะครับห้ามพลาดเด็ดขาดนะ อันนี้เป็นแคมเปญเด็ดประจำเดือนกันยายน 2568 นะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ
ก่อนจากกัน ASUNGHA-Review เตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับ หากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับแล้วไปเจอนะครับพวกเงินกู้ออนไลน์นะครับที่ให้คุณนะครับดังต่อไปนี้ 1. เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ 2. มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับ 3. พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตราหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับเพราะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อเด็ดขาดเลย มาอีกแล้วนะครับหลอกลงทุนนะ เดี๋ยวนี้มีการหลอกลงทุนมากมายไม่ว่าจะเป็น 1 การแอบอ้างเป็นธนาคารหน่วยงานรัฐนะครับโดยมีโลโก้เหมือนเป๊ะเลยนะครับทำเลียนแบบได้เนียนมาก 2 นะครับหลอกล่อด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะครับโดยผลตอบแทนเกินกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอีกนะครับรับรองผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า 20% ต่อเดือนนะ เยอะมากนะครับ 3. มีการหว่านล้อมให้เหยื่อตายใจมีการลงทุนเพิ่มอีกนะครับแรกๆมันก็จะให้คุณอยู่นะครับเพื่อมันจะให้ปันผลกับคุณเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นการซื้อใจคุณแล้วก็ซื้อให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นนะครับแต่สุดท้ายแล้วมันจะดึงเงินของคุณไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายไม่เหลือ 4 นะครับมีการบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายเงินนะครับและหายไปอ้างว่าขาดทุนอ้างว่ามีปัญหาระบบอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ จำเอาไว้ว่ามีสติอย่าหลงเชื่อนะครับสอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่อาจจะถูกแอบอ้างหน่วยงานจริงนะครับให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานจริงแล้วก็ 3 ศึกษาข้อมูลทำความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุนไม่มีการลงทุนใดนะครับที่ง่ายดายแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูงจำเอาไว้นะครับ สแกน QR Code อย่างไรให้ปลอดภัยจากมิจฉาชีพนะครับเมื่อเราจะสแกนเพื่อจ่ายเงินต้องทำการนะครับสแกนผ่าน Mobile Banking นะครับและอย่าลืมตรวจสอบชื่อผู้รับโอนและยอดเงินทุกครั้งนะครับก่อนกดโอนเงินนะครับ แล้วก็สแกนเพื่อจุดประสงค์อื่นๆนะมิจฉาชีพเนี่ยนะครับจะมาในรูปแบบของนะครับเว็บไซต์นะครับ มาเป็นรูปแบบของเว็บไซต์ที่เหมือนหน่วยงานนั้นจริงๆนะครับตัวอย่างเช่น QR Code ติดสติกเกอร์ทับต้นฉบับอะไรแบบนี้นะครับให้ระมัดระวังนะครับให้ระมัดระวังอย่าสแกนนะครับอย่าสแกนเด็ดขาดนะเพื่อป้องกันมิจฉาชีพนะครับดูดเงินเรานะครับหรือเอาเงินเราไป บัญชีม้าซิมม้านะครับ เปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ โทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะครับ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก 3 ปี หรือปรับ 300,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก 2-5 ปี หรือปรับนะครับ 200,000 ถึง 500,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ ครอบคลุมบัญชีม้าซิมม้า บัญชีบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-wallet ด้วย เพราะนั้นระมัดระวังนะ อย่าตกเป็นเหยื่อนะครับ ของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้ เขาจะเอาบัญชีเรานะครับ ไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง สแกน QR code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับ หากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้ และให้คุณสแกน QR code นะครับ เพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับ มิจฉาชีพกำลังหลอกคุณอยู่ เพราะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับ เพื่อรับเงินไม่มีนะ ใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทำการบล็อกคนนั้นซะนะครับ หรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบอ้างนั้นนะ และจะได้รู้ความเป็นจริง เพราะนั้นระมัดระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับ ก่อนจากกันนะครับ ติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับบัญชีเงินฝากหุ้นกู้นะครับ พันธบัตรออมทรัพย์รัฐบาลนะครับ ASUNGHAนายหน้าเรื่องราวดีๆ ข่าวสารโดนๆนะครับ ผ่าน channel ASUNGHA-Review นะครับ มีเรื่องราวให้เสพนะครับหลากหลายมาก แล้วก็การคำนวณนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคำนวณพันธบัตรคำนวณสลากออมสินนะครับคำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากและแคมเปญต่างๆนะครับ อย่างต่อเนื่องแล้วก็รู้ก่อนใครนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe มี playlist มากมายนะครับ ให้เลือกชมสามารถเข้าไปชมได้ใน playlist นี้นะครับ เลือกได้เลยนะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะแสดงความคิดความเห็นผ่านคลิปวิดีโอทุกคลิปวิดีโอถามคำถามอะไรก็แล้วแต่นะครับ ถามได้มาเลยนะครับ ตอบให้นะ